แซมมี่เอาคุกกี้ช็อกโกแลตหน่อยไหมจ๊ะ
เอาสิ
เป็นอะไรไป เธอโอเคไหม
ซูซี่ฉันขออะไรจากเธอไม่ได้อีกแล้ว เธออาจจะมี เชื้อสายของ Mister Meeseeks ก็ได้
แหมเวอร์ไปแล้ว นี่กลัวว่าฉันจะหายตัวไปหลังจากทำให้เธอสมปรารถนาหรือไงฮะ
ใช่นะสิซู
ฉันอ่านข่าวจากทีบีดาโบว่าเธอสามารถส่งต่อเชื้อสายของ Mister Meeseeks ไปสู่สิ่งอื่นได้
ทำไงดีล่ะ ฉันหมดหวังแล้ว
ไม่ขนาดนั้นหรอกจ้า เราจัดการได้
งั้นเร็วเข้าสู่ไปกันเลย
ไงคะทุกคน ดีใจกับฉันด้วยนะคะ เพราะวันนี้แซมจะยอมทำทุกอย่างที่ฉันบอกเลย
ถ้าแต่ข่าวที่บิดาโบพวกเมือกถูกคุ้มกันจากเชื้อสายของ Mister Meeseeks
ใจเย็นจ้า เห็นไหมคะท่าทางเขามีความสุขกับงานวันนี้มากเลย
ความจริงฉันรอแปลงโฉม Mister Meeseeks ของเราไม่ไหวแล้ว
และเขาก็จะเป็นตุ๊กตายัดนุ่นที่น่ารักมาก เอาล่ะ เรามาตัดชิ้นส่วนทั้งหมดกันเถอะค่ะ นี่คือ pattern กระดาษ เราก็แค่ลอกลายมันลงไปด้วยชอล์กเขียนผ้า
ทุกคนกดไลค์กันด้วยนะครับถ้าคุณชอบตุ๊กตายัดนุ่นเหมือนกัน ฮิฮิ
ใช่แล้วค่ะ และฉันก็จะทำงานกับ pattern นี้ต่อไป ทีนี้เราก็จะตัดมันออก อย่าลืมเว้นขอบไว้สำหรับเย็บด้วยนะคะ อย่าลืมว่ากรรไกรไม่ใช่ของเล่นนะ ระวังและขอให้ผู้ใหญ่ทำให้นะคะ
ดูนี่สิ ฝันก็จะยัดนุ่นด้วย แบบนี้เขาจะเคี้ยวอะไรได้ไหมเนี่ย เฮ้
ฉันว่าสิ่งมีชีวิตพวกนี้คงไม่มีเวลาชิมอาหารหรอกจ้า <laughs>
ไม่กินคุกกี้ ไม่กินมาร์ชเมลโล่ ไม่กินช็อกโกแลต แค่ปรากฏตัวแล้วก็หายวับไป
นี่แหละค่ะแซมมี่จอมมโน Mister Meeseeks ของเราจะอยู่ตรงนี้ต่อไปอีกสักพัก
สีฟ้าก็สวยดีนะ แต่ ผมสีส้มของเขาก็เจ๋งดี สีผมเขามีหลายเวอร์ชันเลยล่ะ
ใช่จ้า งั้นเราทำขั้นตอนนี้กันอีกครั้งกับผ้าสีส้ม เราจะวาดโครงร่างลงบนผ้า และจากนั้นก็ตัดมันออกมา ให้สองชิ้นนี้ทำเป็นผมก็คงพอแล้วล่ะ
เอ้าอยู่นี่เอง
ทันเวลาพอดีเป๊ะ <laughs>
เฮ้ยหยุด นะ แบบนี้มันไม่แฟร์เลยฉันจะพูดอะไรคล้ายกับความปรารถนาของเธอไม่ได้เลย
ข้าแต่เขาที่บิดาโบนั้นมันไม่เกี่ยวกับฉันนะ เอา pattern ฟันมาให้ฉันหน่อยสิจ๊ะ
นี่ไงล่ะ Mister Meeseeks คนนี้มีฟันเยอะจริงๆ
<laughs> ใช่จ้าแล้วเขาก็เป็นมิตรมากด้วย เขายิ้มแย้มสุดๆ ว้าวดูยอดเยี่ยมมากเลย
ฟันพวกนี้ทำมาจากผ้าสักหลาดไม่ใช่นุ่นนี่ ดูเหมือนว่าเราจะได้ทุกอย่างที่ต้องการแล้วนะ พี่หมายังไม่ตกสักหน่อยซูซี่
อุ๊ยโทษทีจ้า ดูสิกระจายไปทั่วโต๊ะเลย
ซูฉันว่าฉันแพ้มันแล้วล่ะเอ้ยจิ้ว
มันฟูฟ่องและเบามาก ฉันอดไม่ได้น่ะ โทษทีนะ
ทุกคนตอนนี้เธอซุกซนยิ่งกว่าฉันซะอีกฉันคงตกงานแล้วล่ะเออ
ไม่มีทาง ยังไงเธอก็เป็นที่สุด ทุกคนคะกดไลค์ด้วยนะคะถ้าเห็นด้วย และนี่คือเครื่องมือสำหรับขั้นตอนต่อไป
ในที่สุดก็มาถึงงานยากแล้วเตรียมสีด้ายให้เข้ากันดีๆนะ
เราจะวางม้วนด้ายไว้ข้างบน และโรยเข้าไปในกระสวย
อืมด้ายสีส้มนี้หมายความได้อย่างเดียว เราจะเริ่มที่ผมของ Mister Meeseeks นั่นเองติดตามดูนะทุกคน
ก่อนอื่นเราจะรวมทุกชิ้นเข้าด้วยกันตรงใต้เข็มโดยกลับด้านมันออกมา
ผู้ใหญ่อยู่ตรงนั้นกันไหมครับเราต้องการความช่วยเหลือ
จากนั้นเราก็จะกดตีนถีบจักรเพื่อเริ่มกระบวนการระวังนิ้วด้วยนะคะ คุณจะต้องดันและกดผ้าลงไปด้วยในเวลาเดียวกัน
ทำสองอย่างพร้อมกันเลยเหรอ งั้นคงต้องให้ Mister Meeseeks ช่วยแล้วล่ะ
<laughs> เราจะได้เจอเขาในตอนท้าย แต่ตอนนี้ฉันทำเองได้จ้า
เฮ้แล้วฉันล่ะ ฉันเป็นคู่หูของเธอนะ
จ้า ฉันไม่ลืมหรอกนะ ขอบใจนะคือหู ฮึบ และมันก็ถูกยัดนุ่นแล้ว
โอเค ฉันลองเย็บดูแล้วแต่ไม่รอด จัดการทีซูซี่ที่ฉันยอมแพ้
แง่อยู่แล้ว เพราะมันจะต้องใช้จักรเย็บนะสิ อย่าลืมระวังด้วยนะคะทุกคน ตะเข็บแข็งแรงดีมากดูสิคะ แซมมี่ช่วยเอาผมมาหน่อยสิจ๊ะ
นี่ฉันกลายเป็น Mister Meeseeks ไปจริงๆแล้วสินะ
เอาทุกอย่างมารวมกันเถอะค่ะ และก็ฮึบ เธอคิดว่าไงบ้างล่ะผู้ช่วย ฉันอ่านใจเธอไม่ออกหรอกนะ
ซูซี่ฉันเอา <gasps> เธอแปลงร่างแล้วเหรอเนี่ย
ยังจ้าเรายังมีเวลาเหลืออยู่ ว่าแต่เธอทำขากรรไกรหล่นน่ะ เก็บแล้วเอามานี่เถอะ เราต้องใช้มันในขั้นต่อไปนะ
แป๊บนึงนะฉันทำอยู่คนไข้จะต้องยิ้มออกแน่ๆ
ดีเลย งั้นเรามาติดชิ้นนี้ลงไปบนหัวกัน คราวนี้มาใช้เข็มกันเถอะค่ะ
ทุกคนอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับพี่ซูซี่ ฉันเห็นว่ามันใกล้เสร็จแล้วนะ
Mister Meeseeks ของเรายังไม่เห็นด้วยกับเธอจ้า เรายังต้องทำลำตัวของเขาและยัดนุ่นเข้าไป
เฮ้จากเย็บผ้าเร็วเข้านายอยากได้อะไรได้หรอ
<laughs> ต่อรองกับจักรไปก็เท่านั้น แต่ก็พยายามได้ดีนะ ทุกคนเราเย็บตะเข็บมาแล้ว และตอนนี้เราจะต้องกลับด้าน มันปุกปุยมากเลย และแขนซ้ายก็เสร็จแล้ว <laughs>
พวกมันอยู่ไหน อยู่ที่ไหน วิ่งหนีไปแล้วเหรอ
เออ เกิดอะไรขึ้น แล้วพวกที่ว่ามันคือใครหรอ
ไม่ใช่ตรงนี้อ่ะฮะ นี่ก็ไม่มี อืม ไม่มีอะไรอยู่ตรงนี้เลย ฉันกำลังพูดถึงขาของเขาน่ะ พวกมันเคยอยู่ตรงนี้แล้วก็ฟึบหายไปเลย
ฟังดูเหมือน Mister Meeseeks โอ้ นี่ไง จับได้ข้างหนึ่งแล้ว
ฉันเจอฝ่าเท้าด้วย แต่มันต้องมีอีกข้าง อืม น่าสนใจ ฉันเริ่มสัมผัสได้
เพราะมันอยู่นี่ไง ทุกคนกลับมาที่การเย็บกันเถอะค่ะ ก่อนอื่นเราต้องรวมชิ้นส่วนด้านบนกับด้านล่างของขาเข้าด้วยกัน
เฮ้แล้วฝ่าเท้าล่ะ
มันจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายหลังจากยัดนุ่นแล้ว ช่วยอดใจรอหน่อยนะ
นั่นเป็นอะไรที่ยากสำหรับเมือกเธอก็รู้
และขาข้างแรกของ Mister Meeseeks ก็เรียบร้อย
เธอคิดว่าฉันจะปล่อยข้างที่สองไว้เฉยๆงั้นเหรอ
โอ้เยี่ยมเลยงั้นเราก็ประกอบหัวแขนและขาเขากับลำตัวได้แล้วสิ
โอ้แม่เจ้าฉันรอเห็นเขาเต้นไม่ไหวแล้ว ซูซี่ฉันรู้วิธีขอให้เธอทำทุกอย่างให้ฉันแล้วดูนี่นะ และก็ ดูสิมันเจ๋งใช่ไหมล่ะ
แล้วถ้าการของเงียบมันไปกระตุ้นเชื้อสายของ Mister Meeseeks เข้าล่ะ
เออ แล้วฉันจะบอกใบเธอยังไงดี
อ๋อ นี่เธอบอกใบ้ให้ฉันยัดนุ่นตุ๊กตาเหรอ ฉันเตรียมพร้อมมาเรียบร้อยแล้วล่ะ
เธอนี่เหลือเชื่อจริงๆฉันขอท้าเธอมาประลองการยัดนุ่นกัน
แซมมี่หยุดนะ
ความจริงฉันเอาส่วนหัวมาให้นะอย่าโยนอะไรใส่ฉันนะ
ขอบใจจ้ะแซมมี่ ตอนนี้เราต้องประกอบมันเข้ากับลำตัว และนี่ก็คือ Mister Meeseeks ของเราสวัสดีจ้า แต่ยังไงเขาก็ต้องมีคิ้วอยู่นะ
ใช่ฉันลืมเรื่องนี้ไปได้ไง ทุกคนควรขอให้ผู้ใหญ่ช่วยและต้องระวังนะครับ
ในที่สุดเขาก็มาแล้ว Mister Meeseeks เธอพร้อมทำให้เราสมปรารถนาหรือยังจ๊ะ
เดี๋ยวจากในซีรีส์เธอควรจับเขาไว้ในกล่องก่อนนะ
โอเคจ้ะแซมมี่ หมายความว่าตอนนี้ฉันเป็นอิสระจากเชื้อสายของ Mister Meeseeks แล้วใช่ไหม
แน่นอนแค่จับเขาใส่เข้ากล่องเร็วเข้า ในที่สุดฉันก็มี Mister Meeseeks เป็นของตัวเองแล้ว
เดี๋ยวนี่ไม่คิดจะแบ่งกันบ้างหรอ
ฉันได้เขาก่อนดี นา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  เขาเป็นของฉันแล้ว
ฉันจะไปเอาตุ๊กตากลับมาแล้วโชว์ให้ทุกคนดูกันอีกครั้งนะคะ
ซูซี่ในที่สุดตอนนี้ก็มาถึง นี่ไงฉันเขียนความปรารถนาทั้งหมดลงไปแล้ว
แล้วใครบอกล่ะว่าฉันจะทำตาม ฉันยังไม่ได้สัญญาสักหน่อย แต่ในฐานะเพื่อน ฉันจะทำให้พรเป็นจริงข้อหนึ่งก็แล้วกัน เลือกมาให้ดีนะ
เราจะทำงานฝีมือชิ้นใหม่พรุ่งนี้
งั้นตกลงจ้า ทุกคนกดไลค์ด้วยนะคะ ถ้าคุณชอบของเล่นชิ้นใหม่ชิ้นนี้ บ๊ายบายค่ะ
ไปครับทุกคน